สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของเอกชนไทยตื่นตัวรับเทรนด์รถ อี วี เดินหน้าส่องหาโอกาสจับมือพันธมิตรทั้งไทยและต่างชาติ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ ในกระแสการพัฒนายานยนต์สมัยใหม่นะครับ ที่ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้หลายค่ายผู้ผลิตรถยนต์ต่างพัฒนารถยนต์จากเครื่องยนต์สันดาปที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน ไปสู่การผลิตยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าหรือ อี วี Car ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้น จนทำให้หลายประเทศทั่วโลกกำหนดเป้าหมายที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้รถ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อหวังเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้บรรลุเป้าหมายในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับประเทศไทยนะครับ เป็นหนึ่งในหลายประเทศที่พร้อมส่งเสริมการใช้รถ อี วี โดยในการประชุมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด อี วี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีการกำหนดเป้าหมายเร่งรัดให้ไทยเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้านะครับ จะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสะสม สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านคัน ซึ่งจะแบ่งเป็นรถยนต์นั่งและรถปิกอัพ แปดจุดหกสอง ล้านคัน รถจักรยานยนต์ เก้าจุดสามสาม ล้านคัน รถบัสและรถบรรทุก สี่จุดห้าแปด แสนคัน ซึ่งจากความต้องการใช้รถ อี วี ดังกล่าวนะครับ ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทำให้ภาคเอกชนของไทยต่างมองหาโอกาสที่จะเข้าสู่การลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อรองรับการใช้งานของรถ อี วี โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่จะเป็นตัวจักรสำคัญในการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้รถ อี วี มากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันแบตเตอรี่ยังไม่ตอบโจทย์การใช้งานเท่าที่ควร จากข้อจำกัดเช่น ราคาแบตเตอรี่ที่แพงเกินไป การกักเก็บพลังงานได้น้อย และใช้เวลาชาร์จนานเป็นต้น ฉะนั้นหากเอกชนรายใดสามารถเข้าไปจับจองเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ได้ก่อน ก็ถือเป็นโอกาสทางธุรกิจในอนาคต ซึ่งปัจจุบันนะครับจะเห็นเอกชนไทยเริ่มประกาศตัวเข้าสู่ธุรกิจผลิตแบตเตอรี่มากขึ้น บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของปตท.นะครับ ที่ปัจจุบันมีการลงทุนจัดตั้งโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงาน ซึ่งเป็นโรงงานต้นแบบตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ซึ่งได้เปิดตัวแบตเตอรี่ G-Cell ที่ใช้เทคโนโลยี Semi Solid Cell แรกของประเทศไทย โดยการใช้เทคโนโลยีการผลิต ยี่สิบสี่ เอ็ม จากสหรัฐเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และคาดว่าจะพร้อมดำเนินการผลิตนะครับ ภายในไตรมาสที่สอง ในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ด้วยกำลังการผลิตอยู่ที่ สามสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมง นายไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานคณะกรรมการบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี ระบุว่า บริษัทมีแผนที่จะขยายโครงการผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ในเชิงพาณิชย์แห่งใหม่ หรือมีขนาดกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี หรือเท่ากับ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ชั่วโมง หลังพบว่าโรงงานต้นแบบผลิตแบตเตอรี่ G-Cell กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกกลุ่ม เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัย สามารถปรับสูตรผลิตได้ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า ระบบกักเก็บพลังงาน ในขณะที่โรงงานผลิตในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่น จีน และนอร์เวย์ ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน สำหรับการศึกษาการขยายกำลังการผลิตแบตเตอรี่ดังกล่าวนะครับ เบื้องต้นคาดว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งใหม่จะใช้เงินลงทุนประมาณ ห้าพัน ล้านบาท และตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยการตัดสินใจขยายการลงทุนในครั้งนี้เพิ่มขึ้น จากเดิมที่มีเป้าหมายจะขยาย หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ชั่วโมงนั้น เนื่องจากบริษัทเล็งเห็นว่าความต้องการใช้แบตเตอรี่ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อตอบสนองต่อความต้องการใช้ยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ทั้งรถยนต์ เรือ รถจักรยานยนต์ รถตุ๊กตุ๊ก โรงงานไฟฟ้า พลังงานทดแทนเป็นต้น และนอกจากนี้นะครับ จี พี เอส ซี ยังมีโครงการ G-Box ระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ตอนนี้นะครับมีการนำร่องติดตั้งในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station สาขาหนองแขม เพื่อรองรับ อี วี Station ซึ่งคาดว่าในอนาคตจะขยายการติดตั้งเพิ่มขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ บริษัท จี พี เอส ซี ยังได้จัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อดำเนินการเข้าลงทุนในบริษัท อาฮุย เอ็กซ์ วา New Energy Technology นะครับ ของประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจโรงงานผลิตแบตเตอรี่ โดยใช้เทคโนโลยี ยี่สิบสี่ เอ็ม ที่มีมูลค่าการลงทุนประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท มีเป้าหมายกำลังการผลิต หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มดำเนินการผลิตแบตเตอรี่เชิงพาณิชย์ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะเดียวกันบริษัทแม่นะครับ คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ยังได้จัดตั้งบริษัท Alpha Com จำกัดเพื่อรองรับการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ตามกลยุทธ์ New S Curve เช่นการตั้งบริษัท Swap and Go ซึ่งขณะนี้กำลังทดสอบกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้สามารถ Swap หรือการแลกเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบการสลับแบตเตอรี่ด้วยการถอดเอาแบตเตอรี่ออก แล้วใส่แบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนพร้อมใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องจอดรอชาร์จไฟฟ้า มาทางด้านบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับ หรือ เอ็กโก ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็มีการประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า เอ็กโก จะไม่ตกเทรนด์รถ อี วี โดยจะมีการจับมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.นะครับ จัดตั้งบริษัทร่วมทุน ซึ่งมีกฟผ.ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือราช และ เอ็กโก กรุ๊ป รวมกันถือหุ้นด้วยแห่งละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อร่วมกันพัฒนาต่อยอดผลงานวิจัย และพัฒนานวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์ และลงทุนในธุรกิจพลังงานเพื่ออนาคต เช่น Smart Grid นวัตกรรมที่รองรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เช่นการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานนะครับ หรือ Energy Storage System หรือ อี เอส เอส และแบตเตอรี่ การพัฒนาสถานีไฟฟ้าและระบบส่งให้รองรับการเข้ามาของพลังงานทดแทนในระบบไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เช่นโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเป็นต้น นายกุลิศสมบัติสิริประธานกรรมการบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโค นะครับ ระบุว่าแบตเตอรี่ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนรถ อี วี มีความต้องการมากขึ้น และในปัจจุบันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้สำหรับรถ อี วี มีแนวโน้มราคาถูกลง และความต้องการที่จะใช้มีเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนของรถ อี วี ซึ่งจะเป็นโอกาสของ เอ็กโก Group ดังนั้นบริษัทร่วมทุนกับกฟผ.ก็จะศึกษาโอกาสในเรื่องนี้ และ เอ็กโก Group ก็จะร่วมลงทุนด้วย โดยขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการหาและแสวงหาพันธมิตรร่วมลงทุนในธุรกิจดังกล่าว รวมถึงเรื่องของ Smart Grid และ Smart Meter นะครับ ซึ่งจะเห็นการลงทุนได้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป มาต่อกันที่บริษัทบ้านปู Next จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ได้เข้าถือหุ้น สี่สิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท Dura Power Holding จำกัด ธุรกิจจัดเก็บพลังงานของประเทศสิงคโปร์ เพื่อพัฒนาโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในเมืองซูโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งสามารถรองรับแผนการผลิตได้ถึง หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ และยังอยู่ระหว่างการศึกษาพัฒนาระบบกักเก็บพลังงาน รองรับการใช้ที่หลากหลาย เช่นการใช้งานร่วมกับระบบโซล่าร์เพื่อเป็นแหล่งสำรองไฟฟ้า การใช้งานสำหรับระบบ smart grid หรือ microgrid เพื่อช่วยให้ลูกค้าลดค่าไฟฟ้าด้วยการบริหารการใช้ไฟฟ้าในช่วงความต้องการการใช้ไฟฟ้าสูงเป็นต้น มาต่อกันที่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ นะครับ บริษัท อี เอ เป็นรายแรกๆที่เข้าลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพของทางไต้หวันนะครับ คือ Amita Technology ซึ่งเป็นโครงการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเฟสแรก ขนาดกำลังการผลิต หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมง ซึ่งมีแผนติดตั้งเครื่องจักรประมาณสิ้นเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีการเริ่มทดสอบการเดินเครื่อง โดยใช้เวลาทั้งสิ้น สอง เดือน คาดว่าจะเริ่มต้นเดินเครื่องผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในระยะแรกนะครับ ทาง อี เอ จะนำมาใช้ในโครงการรถยนต์ไฟฟ้า My Spa One และเรือไฟฟ้า และนอกจากนี้แบตเตอรี่ที่ผลิตสามารถนำไปใช้กักเก็บพลังงานในโรงไฟฟ้าทุกประเภท ระบบสายส่งและจำหน่ายไฟฟ้า ตลอดจนโรงงานอุตสาหกรรม อาคารที่อยู่อาศัยอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ